ฝนตกแล้วใหม่ๆเช้าๆ งัวเฮ็ดอิหยังมาเบิ่งนะครับ วัวก็จะนอนพักเย็นสบาย หลังจากร้อนมาเป็นสัปดาห์แล้ว อากาศร้อนมาเป็นสัปดาห์ กินนมมันแล้ว กินต่อไป นี่ มันใกล้ๆ แล้วนี่ โอ้ หันมาซนข้างนอก หันมาซนข้างนอก ขี้แล้ว ขี้แล้ว ขี้ คนบ่เคยเห็นงัวขี้ก็มีนะครับ โอ้ย งามเลย แดงจึ่งขึ่งเลย ใหญ่ขึ้นยังพันธุ์ดีขึ้นเด้อ ใหญ่ขึ้นสิงามครับ พันธุ์ดี หน่อยๆ ก็ได้ยิงขึ้นละ